แนวทางการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย หญิงหลังคลอด การออกกำลังกาย ชื่อท่า ย่ำเท้าอยู่กับเถ บริเวณกล้ามเนื้อที่ชาย ขาสะโพก หลัง หน้าท้อง กล้ามเนื้อเป้าหมาย กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านล่าง คำอธิบายท่า หนึ่ง ยื่นตัวตรง มือวางไว้ข้างลำตัว หรือหาที่จับเพื่อความมั่นคง สอง เริ่มย่ำเท้าอยู่กับเถ โดยยกเข่าขึ้นลง สลับซ้ายขวา รักษาลำตัวให้อยู่ในแนวตรง ไม่เอียง สาม ทำจำนวน สิบ ครั้ง นับเป็น หนึ่ง เซต พักระหว่างเซต สามสิบ วินาที โดยทำทั้งหมด สาม เซต กรณีที่ไม่สามารถทำท่าหลักได้ ให้ใช้ท่านั่งยกเข่า โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นั่งบนเก้าอี้ แบบไม่มีล้อ หลังตรง มือวางสบายๆ หรือจับด้านข้างเก้าอี้ เพื่อเพิ่มความมั่นคง สอง ยกเข่าขึ้นลง สลับซ้ายขวา รักษาลำตัวให้อยู่ในแนวตรง ไม่เอียง สาม ทำจำนวน สิบ ครั้ง นับเป็น หนึ่ง เซต พักระหว่างเซต สามสิบ วินาที โดยทำทั้งหมด สาม เซต ประโยชน์ เสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อขาและช่วยลดอาการล้าบริเวณกล้ามเนื้อได้หากทำเป็นประจำ